สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องแม็กซ์ไม่ได้ไปเตะบอลนะคะ ก็พอดีมีคุณครูมาสอนเปียโน เดี๋ยวเรามาดูลีลาการเล่นของน้องแล้วก็การสอนของคุณครูกันเลยนะคะ
โอเค พร้อมค่ะ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่มิโนเอตเลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงค่ะ มือซ้ายแม็กเริ่มผิดไปหน่อยลูกตรงนี้เล่เหลโดทีลาทีตรงนี้เราจะใช้เป็นนิ้วที่สอง นิ้วที่สองต่อสาม ต่อสี่ต่อสองต่อสี่โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวลองตรงนี้ใหม่ค่ะ ฟาขึ้นฟา ตรงนี้มาฟาซอนลาที ขึ้นเร ฟา ซอนลาทีซอนทีลา ลงปา โดทีลาเสร็จแล้วตัวทีตรงนี้ไม่ต้อง move ค่ะ ใช้นิ้วชี้เลยขึ้นพร้อมเร ซอนไลโด Move ขึ้นต่อด้วยมีเอาแค่นี้ก่อนอ่ะคราวนี้มาดูจังหวะตรงนี้ด้วยค่ะจังหวะตรงนี้ตรงนี้แม็กลงเรต่ำเรโดเป็นคาเบตหมดเลยไม่ช้านะคะ เร ทีลาตรงนี้ไม่มีเรไม่โฮทิ้งเอาไว้โอเคไหมเดี๋ยวลองฟาใหม่ฟา sharp ฟาท่อนนี้เลยค่ะฟา ซอนลาทีซอนทีลาลงปาดาดาดาขึ้นเลยทันทีโอเคไหมลองใหม่ค่ะขึ้นฟาเลย ฟา ซอน ปัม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  ถูกต้องค่ะช้าๆลงปาดาดาดาขึ้นเร ลงซอนลาทีโดเร ซอน ซอนขึ้นมี โดเรมีฟาซอนและ ซอนและซอนและเก่งมากโอเคนั่นแหละ เอาเลย เออคราวนี้เราจะมา move นิ้วกันแล้วตรงนี้ อ่ะลองใหม่ค่ะเดี๋ยวขึ้นฟา sharp เมื่อกี้มาใหม่ฟาซอนลาที ลงทันทีโดทีลาขึ้นเล ซอนลาที ไล่ลงมาครับ ซอนซอนขึ้นมี โดเรมีฟาซอนต้นหนึ่งและสองและเสร็จแล้วต่อไปค่ะตัวลาเปลี่ยนนิ้วโป้งขยับเข้าไป ให้เป็นตัวลา โอเคไหมคะตรงที่แขวนดอกจันตรงเนี้ยเปลี่ยนเลย ปกติเมื่อกี้เล่นหนึ่งและสองและใช่ไหมเดี๋ยวลองมือซ้ายหนึ่ง และสองและ เห็นไหมคะว่ามันอยู่ข้างกัน แล้วดีดนิ้วออกเลย เตรียมขึ้นฟา โอเคไหม ถูกต้อง ฟาตรงนี้ ใช้นิ้วกลางขึ้นไปเลย อ่ะถูกต้องค่ะคราวนี้ลองขึ้นฟา sharp ใหม่ขึ้นฟา sharp มาฟาซอนลาที หนึ่งและส องและต่อไปเปลี่ยนเป็นโดพร้อมตัวโดโด โดก่อนครับโดพร้อมตัวนี้โดแค่ตัวเดียวเลย ขึ้นนิ้วกลาง ฟา แค่ตรงนี้ก่อนยังไม่ต่ออ่ะลองใหม่ค่ะ ตรงนั้นไม่ช้านะตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นคาเบ็ดให้แทนด้วยฟา ซอนลาทีซอนทีลาลงปั๊ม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 ขึ้นปั๊ม ซอนลาทีโดเร ซอน ซอนโด หนึ่งและสองและเตรียมขึ้นนิ้วนางเปลี่ยนสวิตช์โด ต่อด้วย เรโดตัวทีขึ้นเลยครับ ลาเสร็จแล้วที่พร้อมตัวซอน ทีซอนครับนิ้วชี้ทีธรรมดาไม่ใช่ sharp ลูกไม่ติด sharp เลย ถูกต้องอ่ะแค่นี้ก่อนเพลงนี้เราติด sharp แค่ตัวอะไรคะ ฟาตัวเดียวโอเคไหมไม่มีตัวอื่นเลยค่ะที่เป็นตัวดำนอกจากตัว ฟาอ่ะลองดูใหม่ค่ะ หนึ่งสองขึ้นฟา sharp สามสี่ ฟา ซอนลาทีซอนทีลา ทันทีโดทีลาต่อ นะครับแล้วก็ลงหนึ่งและสองและโป้งเปลี่ยน โด พร้อมโป้งเลยครับโดเปลี่ยนมาโด เรโดขึ้น sharp เหมือนกันมือซ้ายนิ้วอะไรลูกลา และที่เปลี่ยนเป็นตัวซอนที พร้อมตัวทีด้วยครับอ่ะเอาแค่ตรงนี้ก่อน โอเคไหมคะเดี๋ยวลองซ่อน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 ตรงนี้เลยซ่อนซ่อน หนึ่งและสองและ โด พร้อมอะไรด้วยครับ เรโด ทีลา และที ถูกต้องนั่นแหละค่ะเอาแค่ตรงเนี้ยตรงซ่อนซ่อนเราเบิ้ลยาวเลยซ่อนซ่อน อืมนั่นแหละค่ะลองดูใหม่ เดี๋ยวชินแล้วจะเล่นต่อเนื่องขึ้นเองตอนนี้ช้าๆนะคะไม่เร็ว โด ที ลา ที อ่ะถูกต้องค่ะ ทีนี้ลองใส่ให้ต่อเนื่องกว่าเดิมไหนลองดูซอนซอนไหมคะ สามสี่ซอนซอนลง ทันที มือนี้มือนี้เวลาที่แม็กเล่นหนึ่งและสอง โด เรสูง เรต่ำเหมือนกัน
มันใช้ง่ายมาก
ใช่ไม่ยากมากค่ะ อ่ะทีนี้ใหม่ ลองดูตรงนี้ซอนซอนมาเลยเบิ้ลซอนซอน เปลี่ยนโด เรโดทีลาครับ เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ใจเย็นๆ โฟกัสดีๆค่ะ โด